สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของ การสร้างแบบจำลองของระบบสุริยะนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของระบบสุริยะไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะศึกษาแล้วก็มาสร้างแบบจำลองนะครับคำว่าแบบจำลองก็คืออะไรนะครับ แบบจำลองก็คือ การสร้างนะครับ ระบบ สุริยะจักรวาลขึ้นมานะครับ โดยใช้วัสดุ นะครับนะ ใช้วัสดุที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับในการออกแบบแล้วก็จำลองขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพนะครับ แล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าระบบสุริยะเนี่ยนะครับ มันมีการ เรียงลำดับยังไงนะครับ ดาวดวงไหนอยู่ก่อน ดาวดวงไหนอยู่หลังนะครับ และ มันอยู่ใน กาแล็กซี่นะครับนะกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับ มันอยู่ในดาราจักรเนี่ยมันอยู่ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างแบบจำลองกันนะครับให้นักเรียนเตรียม ใบงานที่คุณครูแจกไปขึ้นมานะครับ แล้วก็เตรียมหนังสือ แบบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ แบบจำลองนะครับ ระบบสุริยะนะครับ เขาบอกว่านะครับ ให้นักเรียนเนี่ย นะครับสืบค้นข้อมูลของดวงอาทิตย์และดาวบริวารทั้งหมดนะครับนะดวงอาทิตย์ดาวบริวารทั้งหมดอีก8ดวง ดวงอาทิตย์1ดวง ดาวบริวารที่เป็นดาวเคราะห์อีกทั้งหมด8ดวงนะครับ ในระบบสุริยะทางด้านรูปร่างลักษณะขนาดระยะห่างจากดวงอาทิตย์ เวลาที่ใช้ในการหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับและอื่นๆแล้วออกแบบสร้างแบบจำลองของระบบสุริยะด้วยเศษวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นโดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับข้อเท็จจริงให้มากที่สุด นะครับ เอาละจะต้องมีการค้นคว้าข้อมูลมีการศึกษานะครับ มาดูคำถามก่อนการทำกิจกรรมนะครับ เห็นไหมนะครับ ก่อนสร้างแบบจำลองระบบสุริยะ นักเรียนจะต้องเตรียมข้อมูลใดบ้าง นะครับ ข้อมูลอะไรนะครับ ข้อมูลที่เราจะต้องเตรียมที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้านะครับ ก็คือ ข้อมูลของดวงอาทิตย์นะครับ ก็คือ ข้อมูลนะครับ ของดวงอาทิตย์ และดาวบริวารทั้งหมด นะครับ นะครับ ทั้งในด้าน คุณครูเอาในข้างบนมาตอบนะครับเนี่ย ทั้งในด้านรูปร่างนะครับ ลักษณะ นะครับ ลักษณะของดาว ขนาดนะครับ ระยะห่าง จากดวงอาทิตย์ เวลา ที่ใช้ ในการหมุนรอบตัวเองนะครับ เนี่ยอันนี้คือข้อมูลที่เราต้องเตรียมนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ นะครับ ก็คือข้อมูลของดวงอาทิตย์และดาวบริวารทั้งหมด ทั้งในด้านรูปร่าง ลักษณะขนาด ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ เวลาที่ใช้ในการหมุนรอบตัวเอง และ เวลาที่ใช้ในการหมุนรอบดวงอาทิตย์ หรือโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ ข้อ 2 เราต้องทำอย่างไรกับข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุริยะเพื่อนำมาวางแผนออกแบบและสร้างระบบ จำลอง ระบบสุริยะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เราจะต้อง นำมาศึกษา นะครับ กำหนด สัดส่วนนะครับ และขนาดโดยย่อนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะ สร้างขนาดเท่าของจริงได้นะครับ จะต้องมากำหนดสัดส่วนและขนาดโดยย่อนะครับ ของดาวของระยะทางในแบบจำลองของเรานะครับ เศษวัสดุในท้องถิ่นที่นักเรียนเลือกใช้มีสิ่งใดบ้างเพราะเหตุใด อาจจะเป็นวัสดุที่เป็นทรงกลมเนาะเพราะดาวเป็นทรงกลม ใช้ดินน้ำมันได้ไหมครับ ดินน้ำมันมาปั้น ดินน้ำมันก็ได้ ดินเหนียว ก็ได้นะครับ โฟมได้ไหมครับ ได้หมดเลยนะครับ นะอะไรก็ได้ที่เป็นทรงกลมนะครับ แต่ว่าจะต้องกำหนดขนาดและสัดส่วนที่มันแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือคำถามก่อนการทำกิจกรรมนะครับ ต่อมา เขาให้เราไปสืบค้นข้อมูลเนาะนะครับ เป็น ตารางนะครับ ที่ให้เราสืบค้นข้อมูล นะครับ เป็นตารางที่ให้เราสืบค้นข้อมูล พอเราได้ สืบค้นข้อมูลเสร็จได้ข้อมูลมานะครับ นะก็จะเป็นข้อมูลของดวงอาทิตย์นะครับของดวงดาวต่างๆนะครับ ทีนี้เราจะต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาจัดกระทำลงในตารางนะครับ มาดูก่อนอันแรกเลยนะครับ นักเรียนสามารถเนี่ยสืบค้นในหนังสือแบบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยหนังสือเล่มนี้ นะครับ ในเรื่องของระบบสุริยะเนี่ยนะครับ ที่มันจะอยู่แต่หน้า166เนี่ยนะครับ เนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะครับเห็นไหม นะครับเนี่ยข้อมูลเขาจะบอกรายละเอียดนะครับหรือถ้าใครอยากรู้รายละเอียดที่มันลึกกว่านี้นักเรียนสามารถค้นใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์ว่าดวงอาทิตย์พิมพ์ว่าดาว ดวงต่างๆนะครับชื่อดาวดวงต่างๆเนี่ย ในหนังสือของเราเนี่ยนะครับมีบอกหมดเลยนะครับ หรือจะใน Google ก็ได้นะครับเห็นไหมอันนี้ดาวพุธก็มีบอกนะครับ ดาวเคราะห์มีบอกหมดเลย ทีนี้นะครับ คุณครูจะเอาข้อมูลมาใส่ตารางนะครับให้ดูนะครับ ลองดูนะครับอันแรกเลยดวงอาทิตย์นะครับ เขาบอกว่ารูปร่างลักษณะนะครับ รูปร่างลักษณะนะครับเป็น ทรงกลมนะครับ ทรงกลม นะเป็นทรงกลม นะครับแล้วก็เป็นดาวฤกษ์นะครับเป็นทรงกลมดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะครับ เป็น แก๊สร้อนนะครับ เป็นแก๊สร้อนนะ มีแสงสว่าง ในตัวเองนะครับนี่คือข้อมูลของดวงอาทิตย์รูปร่างลักษณะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับคุณครูไปสืบค้นมานะครับเขาบอกว่า มันมี ขนาดเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับวัดจากด้านหนึ่งนะมันเป็นทรงกลมนะวัดจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,390,000 นะครับ 1,390,000 กิโลเมตร หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ มันใหญ่ขนาดไหน เราขับรถจากบ้านเราจันทบุรีไปเชียงใหม่ประมาณ800กิโลเมตร แต่อันนี้มัน 1,390,000 กิโลเมตรนะครับใหญ่มาก นะครับมันมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราเนี่ย100เท่าอะนักเรียน โลกเราว่าโตใหญ่โตแล้วแต่ว่ามันใหญ่โตกว่าโลกเรา100เท่า ระยะห่างจากดวงอาทิตย์อันนี้ต้องไม่มีนะครับเพราะมันเป็นดวงอาทิตย์ ใช่ไหมมันจะมาห่างจากดวงอาทิตย์มันก็ห่างจากตัวมันเองไม่ได้ ระยะเวลาในการหมุนรอบตัวเองนะครับหมุนรอบตัวเอง1รอบนะครับดาวทุกดวงเนี่ยจะหมุนรอบตัวเอง หมุนรอบตัวเอง1รอบเนี่ยนะครับดวงอาทิตย์ใช้เวลาเฉลี่ย28วัน นะครับ28วัน ระยะเวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับมันไม่โคจรรอบตัวมันเองขีดแดดไปนะครับ บริวารนะครับมีบริวารก็คือ ดวงจันทร์ของมันเนี่ยจะมีบริวารก็คือ เป็น ดาวเคราะห์ คุณครูไม่ระบุชื่อนะ เป็นดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงนะครับ ข้อมูลอื่นๆนะครับ แค่นี้พอนะครับไม่มีละ บริวารนะครับ ถ้าเป็นโลกของเรามีบริวารก็คืออะไร ดวงจันทร์ถูกไหมแต่เนี้ยดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีดาวเคราะห์ที่เป็นดาวบริวารของมันก็คือ ดาวพุธดาวศุกร์โลกของเรานะครับดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและก็ดาวเนปจูนแต่คุณครูเขียนไม่พอคุณครูก็เขียนว่า เป็นดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงแล้วกันนะครับทั้ง8ดวง ทีนี้มาดูดาวพุธบ้างนะครับ มาดูดาวพุธบ้าง ดาวพุธคุณครูจะดูในหนังสือนะคุณครูจะเอาข้อมูลในหนังสือ ซึ่งอยู่ในหน้า170เห็นไหมอันเนี้ยนะครับหน้า170ดาวพุธ เขาบอกว่า รูปร่างลักษณะ นะครับ รูปร่างลักษณะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเคราะห์หินนะครับ นะเป็น ทรงกลม ทรงกลมนะครับรูปร่างลักษณะเป็นหินนะครับ ทรงกลมแล้วก็เป็นหิน นะครับ เป็นของแข็งนั่นเองนะครับเหมือนกับโลกของเรา ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางนี่เขาจะเขียนบอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเห็นป่ะ 4,880 กิโลเมตรนักเรียนก็เอามาใส่ นะครับนักเรียนก็เอามาใส่ ก็เขียนไป 4,000 เขียนให้ถูกนะ 4,880 กิโลเมตร คุณครูเขียนผิดช่องโอ้ยเขียนผิดช่องนะครับ ลบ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  เอาไปเขียนใส่ดวงอาทิตย์เฉยเลยนะครับ นักเรียนต้องดูช่องให้ดีนะ อย่าไปเขียนใส่ผิดช่องนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 4,880 เนาะไม่ต้องไปเขียนเป็นเลขไทยก็ได้เขียนเป็นเลขอาราบิกก็ได้นะครับ 4,880 หน่วยเป็นกิโลเมตร โอ้ก็ใหญ่พอสมควรเนาะ 4,880 กิโลเมตร ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ มีบอกไหม นี่ครับ ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 57 ล้านกิโลเมตร โอ้ 57 ล้าน ก็เขียนแบบนี้ก็ได้นะนักเรียน ก็เขียนเป็น 57 นะครับ แบบนี้เลย แล้วใส่คำว่าล้านหน้ากิโลเลยนะครับ เพราะถ้าเราเขียน 57 ล้าน เดี๋ยวนักเรียนเขียนผิด ก็เป็น 57 ล้าน กิโลเมตร นะครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ 57 ล้านกิโลเมตร หมุนรอบตัวเอง ใช้เวลา 58.65 วัน ก็ เนี่ยเขาบอกมา ประมาณ 58 วันนะครับ นะ ย่อมาเลยก็ได้ก็เป็น 58 วัน โอ้โห ครบหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 58 วัน โลกของเราใช้แค่ 24 ชั่วโมงเอง เป็นกลางวันกับกลางคืน แสดงว่ามันจะมีกลางวัน เท่าไหร่เนี่ย เกือบ 30 วันนะนักเรียน เป็นกลางวันเกือบ 30 วัน แล้วเป็นกลางคืนเกือบ 30 คืน โอ้โห นะครับ ระยะเวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ อยู่ตรงนี้ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 87 วันนะครับ 87.97 ก็คือ 87 วัน นะครับ เราก็เอามาใส่เป็น 87 วัน บริวารมีไหม นี่บริวารเขาบอกว่า ไม่มีดาวบริวาร ก็คือไม่มีดวงจันทร์นั่นเองนะครับ เราก็เขียนว่า ไม่มี นะครับ นะไม่มีบริวาร ไม่มีดาวบริวาร ข้อมูลอื่นๆก็ไม่ต้องไปใส่นะครับ พอแล้ว โอเค ได้ 2 อันแล้ว ต่อมานะครับ ก็ดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปเป็นดาวอะไรครับ ดาวศุกร์ใช่ไหม ดาวศุกร์นักเรียนก็ ดูต่อเลยนี่ดาวศุกร์ รูปร่างลักษณะเป็น ทรงกลม เป็นดาวเคราะห์หิน นะครับ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่2เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลาง นี่ตรงนี้ 12,104 กิโลเมตรเอาไปใส่ นะครับ ระยะห่างจากดวงอาทิตย์มีบอกหมดนะครับเอาไปใส่นะหมุนรอบตัวเองเท่าไหร่นะครับโคจรรอบดวงอาทิตย์เท่าไหร่ มีดาวบริวารไหม นะครับ ดาวบริวารก็ไม่มีถ้ามีเขาจะบอกให้นะครับอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันแล้วก็โลกของเรานะครับ โลกของเรา อยู่อันนี้ อยู่อันดับ3นะครับเป็นดาวเคราะห์หินเหมือนกันนะทรงกลมนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12,756 กิโลเมตรนะครับพอๆกับดาวศุกร์เลยนะครับ ห่างจากดวงอาทิตย์149ล้านกิโลเมตรนะครับมีดวงจันทร์เป็นบริวารด้วยนะมีบริวารคือดวงจันทร์1ดวง นะครับนักเรียนก็เขียนว่ามีบริวาร1ดวง นะครับ นะรูปร่างทรงกลม เนี่ย หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 23.93 ก็คือ 24 ชั่วโมงนั่นเองกลางวันกลางคืนนะครับ โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็คือใช้เวลา1ปีหรือ365วัน พื้นผิวขรุขระเนี่ยเอามาใส่ให้หมดนะครับ เป็นดาวดวงเดียวที่มีชีวิตได้นะไปใส่ข้อมูลอื่นๆก็ได้นะครับ ต่อมาคือดาวอังคาร นะครับดาวอังคารก็อยู่อันดับ4เป็นดาวเคราะห์หินเหมือนกันนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 6,794 กิโลเมตรมีดาวบริวาร2ดวง นะครับบริวารมี2ดวง เนี่ยเอาข้อมูลนี้ไปใส่นะครับ อันนี้ก็คือหน้านี้ทำเองนะครับหน้านี้ทำเอง เอาข้อมูลไปใส่จะเอาข้อมูลในหนังสือก็ได้หรือไปค้น Google ก็ได้ นะครับไม่ว่ากันนะครับ ความรู้เหมือนกันนะครับต่อมาดาวพฤหัส ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ เป็นลำดับที่5นะครับระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ778ล้านกิโลเมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง 142,989 กิโลเมตรนะครับ นะอันเนี้ย ดาวพฤหัสเนี่ยมันไม่ใช่ดาวเคราะห์หินนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นดาวเคราะห์แก๊สนี่เขาเขียนบอกเลยดาวเคราะห์แก๊สนะครับ นะมันไม่มีพื้นที่เป็นของแข็งมันเป็นแก๊สนะครับมันถึงมีขนาดใหญ่นะครับ นี่เขาเขียนบอกอย่างว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ทรงกลมแต่เป็นดาวเคราะห์แก๊ส ประกอบไปด้วยเมฆที่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมนะครับ ก็ข้อมูลตรงนี้ไปใส่ มีดาวบริวารไหม มีดาวบริวารมีอยู่62ดวงนะครับเขียนว่า62ดวง นะครับ เนี่ยตั้งแต่ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ พวกนี้เป็นดาวเคราะห์แก๊สหมดเลยนะ ดาวยูเรนัส นะครับดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะครับ อันนี้เป็นดาวเคราะห์แก๊สหมดเลยนะครับ เราก็ทำถึงดาวเนปจูนนะครับ นะพฤหัสเสาร์ แล้วก็ ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนเราก็จะครบนะครับดาวเคราะห์8ดวงของเรา หลังจากนั้นนะครับ การทำแบบจำลอง เดี๋ยวไว้เราจะทำกันตอนที่เราเปิดเรียนคุณครูจะให้นักเรียนทำแต่ตอนนี้คุณครูให้นักเรียนเนี่ยศึกษาข้อมูลไว้ก่อนนะครับก็คือใบงานอันนี้ ทีนี้มาดูคำถามหลังการทำกิจกรรมหลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลใส่ลงในตารางแล้วนะครับ เขาบอกว่าหากยึดตำแหน่งของโลกเป็นเกณฑ์แล้วดาวเคราะห์8ดวงจะถูกแบ่งเป็นกี่กลุ่มแต่ละกลุ่มมีดาวเคราะห์ดวงใดบ้างยึดตำแหน่งของโลกเป็นเกณฑ์เอาแล้วนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปดูในหนังสือ นะครับหน้านี้ ถ้าเรายึดโลกของเราเป็นเกณฑ์ คือยึดตรงเนี้ย นะครับ ยึดโลกของเราเป็นเกณฑ์ เนี่ยอันนี้คือโลกถูกป่ะ คุณครูวงโลกไว้นะ ตรงนี้ เขาถามว่าเราจะแบ่งดาวได้เป็นกี่กลุ่ม ถ้าเราโลกของเราตรงนี้เราจะแบ่งเป็นเขาเรียกว่าดาวเคราะห์วงในวงในก็คือถัดมาทางนี้ นะครับ กับดาวเคราะห์วงนอกดาวเคราะห์วงนอกคือถัดจากโลกของเราออกไป นะครับดังนั้นมันจะแบ่งได้2กลุ่มดาวเคราะห์วงในก็คือดาวอะไร มีดาว ศุกร์กับดาวพุธ ดาวเคราะห์วงนอกก็จะมีดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและก็ดาวเนปจูนนะครับ ดังนั้นข้อนี้ หากยึดตำแหน่งของโลกเป็นเกณฑ์แล้วดาวเคราะห์8ดวงจะถูกแบ่งเป็น กี่กลุ่มนะครับ ข้อนี้จะถูกแบ่งเป็น2กลุ่ม นะครับ ก็คือ ดาวเคราะห์ วงในนะครับ ได้แก่ดาวอะไรบ้าง ดาวพุธ กับ ดาว ศุกร์ แล้วก็เป็น ดาวเคราะห์วงนอก ก็คือนอกออกจากโลกของเราไปนะครับ ได้แก่ ดาวเคราะห์วงนอกก็ได้แก่ ดาวอังคาร ดาว พฤหัสบดี ดาว อังคารพฤหัสบดีดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส เขียนให้ถูกนะเขียนแล้วก็ดาวเนปจูน นะครับ จะมีแค่นี้ นักเรียนกำหนดข้อ2เขาถามว่านักเรียนกำหนดขนาดของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงอย่างไร นะครับ กำหนดขนาดโดยใช้อะไรครับ กำหนดขนาด โดย ใช้เขาเรียกว่าอัตราส่วนย่อนะครับ ย่อ จาก ของจริงนะครับให้มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ข้อต่อมานักเรียนกำหนดระยะห่างของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์แต่ละดวงอย่างไรก็ กำหนด ระยะ ห่าง โดยใช้ อัตราส่วนย่อเหมือนกันนะครับ จากของจริงนะครับจากของจริงหรือระยะทางจริงนั่นเองนะครับ กำหนดระยะทาง กำหนดระยะห่างโดยใช้อัตราส่วนย่อจากของจริง นะครับอาจจะย่อสัก เอา1ล้านมาคูณก็ได้เนาะนะครับเอา100,000มาคูณแสนเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อ4องค์ประกอบใดของแบบจำลองที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงเพราะเหตุใด องค์ประกอบใดของแบบจำลองอันนี้คือเขาถามว่าถ้าเราเอาข้อมูลเราได้มาไปสร้างแบบจำลองเนี่ยอันไหนมันจะผิดไปจากข้อเท็จจริง นะครับ คุณครูเคยทำแล้วนะครับ สิ่งที่ผิดเลยก็คืออะไรนักเรียนรู้ไหม ระยะ ห่าง จาก ดาว เคราะห์ ต่างๆ ถึงดวงอาทิตย์ เพราะอะไรนะครับ เพราะ ถ้าเราศึกษาระยะห่างของดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ย8ดวงเนี่ยถึงดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ นักเรียนจะสังเกตแล้วจะพบว่าดาวพุธเนี่ยมันอยู่ใกล้ นะครับ ดาวพุธเนี่ยเท่าไหร่นั้น57ล้านมั้งนะครับ แต่ว่าไอ้ดาวดวงสุดท้ายเนี่ย มันเป็น 1,000 ล้าน 4,000 ล้าน กิโลเมตร ดังนั้นเมื่อเรามากำหนดสัดส่วนเนี่ย ดาวพุธมันจะอยู่แทบติดกับดวงอาทิตย์เลยนะครับแต่ว่าดาวยูเรนัสดาวเนปจูนเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากนะครับมันจะทำให้ เราไม่สามารถวาง ตำแหน่งของดาวได้ตามสัดส่วนการย่อจริง นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราใช้อัตราส่วนการย่อจริงเนี่ยดาวพุธจะแทบจะอยู่ติดกับดวงอาทิตย์แต่ว่าดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนเนี่ยอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากมันจะทำให้ตกแบบจำลอง นะครับอันนี้คือผิดไปจากข้อเท็จจริงนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะ ระยะ ห่าง ของดาวแต่ละดวงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเราจะรู้นะครับแต่ละดวงเนี่ย มันแตกต่างกันมากนะครับ มันแตกต่างกันมากนะครับ อ้าวข้อสุดท้าย สรุปผลการทดลองสรุปเองได้ปะเนี่ย นะครับ สรุปผลการทดลองก็คือ ในระบบสุริยะครูสรุปให้ก็ได้นะ ในระบบสุริยะ จะมีดวงอาทิตย์ เป็นศูนย์กลาง เนาะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเป็นดาวฤกษ์นะครับ และ มีดาวเคราะห์8ดวง โคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยเรียงลำดับ ดังนี้ มี คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ เขาไม่เรียกดาวโลกเนาะของเรานะครับเขาเรียกแล้วก็โลก ดาวอังคาร ดาว พฤหัสบดี เขาไม่ได้เรียงเป็นวันเหมือนวันของเรานะนักเรียน ดาวเสาร์ ดาว ยูเรนัส และดาวเนปจูน นะครับ บางคนอาจจะสรุปต่อก็ได้โดยมีดาวเคราะห์หิน4ดวงก็คือดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารและเป็นดาวเคราะห์แก๊สอีก4ดวงก็คือดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและก็ดาวเนปจูนนะครับ แต่ว่าสรุปแค่นี้ก็โอเคนะครับ อ้าวเดี๋ยวให้ไปทำไอ้ตรงไอ้สรุปข้อมูลจัดลงในตารางอะนะครับไปทำให้เรียบร้อยนะของดาวดวงอื่นที่คุณครูไม่ได้ทำให้นะครับ อ้าววันนี้สอนค่อนข้างจะนานเนาะ ก็ไปทำให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวมาส่งนะครับในวันที่เราเปิดเรียนนะครับโรงเรียนเปิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่จะถึง อ้าววันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ